สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 16 นะครับ เดือนสิงหานะฮะ วันนี้ใครหลายคนก็ มา ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับหรือว่าใครหลายคนก็เรียกว่ามีเรื่องกระตุ้นนะครับทำให้ วันนี้มีความหวังนะครับ วันหวยออกนะครับ จริงๆนะ บางคนเป็นความหวังที่สุดนะฮะของคนคนนั้นนะครับใน เดือน2วันนะครับจริงๆนะ เป็นความหวังเดียวนะฮะ วันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีครับก็ต้องบอกกันนะฮะวันนี้มีเรื่องงามยามดี ที่ว่าเป็นวันสำคัญสมัยก่อน ผมเคย ทำงานก่อสร้างเนาะจะมีลูกน้อง แล้วก็ พี่ๆช่างๆทั้งหลายเยอะแยะหมดนะครับ รู้ไหมว่าวันที่16กับวันที่1ที่ไรนะฮะ มันจะ คึกคักนะฮะในไซต์งานคึกคัก แต่ พอใกล้เวลาหวยออกนะฮะ เสียงตอกตะปูเสียงอะไรต่างๆมันจะเบาลงไปนิดนึงนะฮะเหมือนเขาเงี่ยหูรอนะฮะเงี่ยหูรอ เวลาสำคัญ รอนาทีสำคัญนะฮะเป็นความหวังเดียวเพราะว่า แบบ คนหาเช้ากินค่ำเนี่ยจะให้ มีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะฮะแบบชั่วข้ามคืนเนี่ยมันยากมากนะฮะทำธุรกิจบางทีได้กำไรทีมันยังแบบพอเห็นรูปร่างหน้าตานะครับว่าเงินทองเป็นยังไงแต่ว่า แบบหาเช้ากินค่ำหรือพนักงานนี้นะครับ ไม่ได้ลงทุนไม่ได้มีธุรกิจ ไม่ได้มีอะไรเลยมีแต่หนี้นะฮะ เขาก็รอนะฮะอย่างนี้แหละนะครับวันที่1กับ16นี่แหละ บางคนพลิกชีวิตได้นะครับ เงินที่ได้มาบางทีมาเป็นก้อนนะครับ ตรงวันที่1ตรงวันที่2นะครับมันแบบชื่นใจนะฮะ แค่เลขท้าย2ตัวยังแบบตื่นเต้นเลยนะฮะนี่ก็นี่นะครับก็วันนี้เป็นวันแห่งความหวัง ของใครหลายๆคนนะฮะก็ขอให้สมหวังนะ สิ่งใดที่ บุญทำกรรมสร้างบุญทำกรรมแต่งมานะฮะก็ขอให้ มาทันเวลาในยามที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้นะฮะ แต่ช่วงนี้คนจำเป็นเยอะนี่ใช่ไหม จำเป็นต้องใช้นะฮะหลายคนบ่นให้ฟังประโยคนึงที่ผมได้ยินบ่อยในปีนี้คืออะไรไหมฮะ ไม่เคยจนที่สุดขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยเดือดร้อนขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยเป็นหนี้ขนาดปีนี้มาก่อน ไม่เคยล้มเหลวหรือว่าหนักที่สุดนะครับในรอบตั้งแต่เกิดมาก็คือปีนี้คือโอ้โหได้ยินบ่อยมากนะฮะ เพื่อนๆเป็นไหมแต่ผมได้ยินบ่อยนะ แต่ละปีก็จะ มี ทั้งคนรู้จักหรือบางคนจะเขียนใน inbox มานะครับว่าระบายมาเล่าต่างๆนานาให้ฟังค่อนข้างเยอะนะฮะ ปีนี้เป็นปีที่ อ่านเรื่องราวประโยค ดังกล่าวเมื่อสักครู่นี้เยอะสุดนะ เยอะสุดขนาดช่วง โควิดนะฮะก็ยังไม่ขนาดนี้ ขนาดโอ้แต่ละช่วงนะฮะที่มันเจอวิกฤตของบ้านเมืองนะครับ ยังไม่เคยอ่าน ถี่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะเลยรู้ว่าโอ้โหแบบ เหมือนกับร้อนไป ทุกหย่อมย่าเหมือนกันเนาะโอเคนะครับ เอามา ดูความหวังใหม่ๆขอให้สำเร็จแล้วกันนะฮะ เลขมงคลครับในวันนี้ครับ มีดังนี้ครับ วันนี้วันเสาร์นะฮะเลขแรกครับที่ถูกโฉลกนะฮะคือเลข6นะครับ เลขต่อมาฮะคือเลข8นะครับ เลขต่อมาครับคือเลข3นะฮะแล้วก็เลขสุดท้ายนะครับที่ เด่นเป็นพิเศษนะฮะคือ เลข1นะฮะส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะ คือเลข4นะครับแล้วก็ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสี ม่วงนะฮะสีต่อมาครับคือสีแดงนะฮะ สีต่อมาครับคือสี ดำนะครับสีสุดท้ายคือสีชมพูนะฮะสีที่เรียกหรือไม่ค่อยใช้คือสีเขียวนะครับโอเคนะฮะ ซ้ายขวานะครับวันนี้ ให้เลือกด้านขวานะครับ และถ้าต้องเลือกบนล่างนะฮะ วันนี้ก็ด้านบนนะครับประมาณนี้นั่นเองนะฮะ โอเคนะ ก็ บางทีเรื่อง หวยลอตเตอรี่นี่มันเป็นความหวังจริงนะคนแบบ มีความหวังหนึ่งเดียวนะฮะเดือนละ2หนนะก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยว พอ หวยออกวันที่16ใช่ไหมครับ แล้วคือวันเสาร์ทุกทีก็จะเป็น3ราศีที่ดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีนะฮะแต่ว่าเสาร์นี้ก็ยังเป็นคุยกันคือวันหยุดนะครับ แล้วก็คืนวันอาทิตย์ก็จะเป็น3ราศีดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีนะฮะคือช่วง3ทุ่มวันอาทิตย์นะฮะก็จะมีคลิป เรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆนะครับโอเคนะฮะ ผมพยายาม ลงคลิป3ราศีดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีนะพยายามลงให้ไว เพราะบางคนเขาพอ16หวยออกเลยไหมครับ17เขาซื้อแล้วนะฮะ คือเขามีอะไรในใจ ยุคสมัยก่อน ก็จะไปขูดเลขหรือคนที่เขาไปหาเลขกันนะฮะก็จะหาเลข2ตัวและ3ตัวนะครับ แต่ยุคปัจจุบันนะฮะเขาหาได้เป็น6ตัวนะฮะแล้วเขาก็จะ เลือกเลขนะฮะซื้อทางออนไลน์นะครับก็มี ในหัวฝันมาเลข6ตัวเลยก็มีนะครับ หรือไปเจอเลข6ตัวนะฮะมันก็ได้ซื้อออนไลน์พวกนี้นะเขาก็เลยซื้อแต่หัววันนะครับโอเคนะโอ้โหเรื่องลอตเตอรี่นี่แบบ คุยได้ยาวนะฮะเลขมงคลอะไรต่างๆนานาโอเคครับมาดู คลิปนี้ครับเพื่อนๆครับผมทำคลิป ดวงนกฟีนิกซ์นะครับนี่มันก็ดูว่านกฟีนิกซ์เนี่ยคือผมใช้คำว่ายิ่งพัง กับยิ่งรุ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะ เมื่อรู้ไหมนกฟีนิกซ์นะครับมันเป็นนกที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะครับมันเป็น เรียกว่านกนะฮะของ ตำนานนะครับบากรานัมนะฮะมันเป็นตำนานของกรีกเนาะ เป็นนกที่แปลกอย่างคือ ในยามที่มันกำลังจะ หมดอายุไขนะครับ มันจะไม่อยู่ๆก็บินไปตายรังนะฮะมันจะเผาตัวเองนะฮะมันจะเผาพรึบตัวเองนะครับเผาให้ป่นเลยนะครับ แล้วกลายเป็นผงสักพักนะฮะ มันจะก่อร่างสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่นะฮะกลายเป็นนกที่ปีกแข็งขึ้น ขนแข็งขึ้นสวยงามขึ้นกำลังวังชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆหรือว่า เรื่องของ power ต่างๆมันสูงขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เขาเลยมองว่าแล้วบินได้ไกลกว่าเดิมมีพลังนะครับนกมันเป็นนกเหมือนนกไฟเลยนะฮะ มีพลังอำนาจต่างๆสูงขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เขาก็เลยเปรียบเทียบว่าดวงชะตาบางคน ที่ กำลังล้มเหลวกำลังแย่ กำลังจะหมดอายุไขก็คือมันจะไขของงานและก็เงินนะฮะคือกำลังจะไม่เหลือสักอย่างหรือกำลังจะพังง่ายๆครับถ้าชีวิตกำลังจะพังนะฮะ ถ้าจังหวะดาวมันลงล็อกดวงนกฟีนิกซ์หรือดวงชะตาตัวเองนะฮะ ได้ เกณฑ์ของเหมือนกับนกฟีนิกซ์นะครับ มันเหมือนเกณฑ์ฆ่าไม่ตายนะฮะ มันก็กลายเป็นว่า ช่วงที่ย่ำแย่ที่สุด ให้พยายาม ฟื้นตัวเองคืออย่าท้อนะฮะ พยายามยืนขึ้นมาต่อนะฮะพยายามมีชีวิตต่อนะครับ พยายามทำไงให้หายใจต่อไปได้นะฮะ จะลูบหน้าปาดจมูกให้ชีวิตวันต่อวันให้มัน อยู่ต่อไปเรื่อยๆนะฮะมันไม่มีความหวังก็ต้องให้อยู่ต่อนะฮะ เขาเปรียบเสมือนว่าเป็นนกฟีนิกซ์ก็กำลังจะเผาตัวเองนะครับกำลังอยู่ช่วงเผาตัวเองนะฮะ แล้วพอเผาตัวเองก็คือแบบตกที่สุดแล้วนะฮะ มันจะก่อร่างสร้างตัวเองมันจะมีโอกาสเข้ามามันจะมีคนช่วยเหลือหรือมีอะไรที่เข้ามาทำให้เราฟื้น แล้วก็กลับมาแข็งแกร่งแข็งแรงและแถมดีกว่าเดิมอีกนะฮะ มันเหมือนกับเพื่อนๆอาจจะเคยเห็น นักธุรกิจหรือมีคนชื่อเสียงคนที่มีชื่อเสียงนะฮะ ในบ้านเราหรือที่ไหนก็ตามนะครับ เพื่อนๆเคยฟังตอนที่เขากำลังย่ำแย่ที่สุดนะฮะ ตอนที่เขาตกที่สุดนะฮะ ตอนที่เขาไม่เหลืออะไรที่สุดนะฮะ หลายคนเคยผ่านสภาวะนี้นะ คนที่ยุคปัจจุบันเป็น คนประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยเงินทองธุรกิจกิจการ มีเงินเป็นหลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอะไรก็ว่านะครับ นี่ฮะเขามีเหตุตกที่สุดกันเยอะนะฮะ10 คนที่เกินครึ่งนะคือแบบต่ำที่สุดนะฮะ บางทีก็อาจจะเป็นช่วงที่คล้ายๆกระโดงนกฟีนิกซ์นะฮะ เขาตกที่สุดปุ๊บ มีหนี้บางคนเป็นหลัก10 ล้านหรือหลายร้อยล้านจะเห็นนะ ดาราบางท่านมีหนี้เป็นหลักร้อยล้านนะฮะ เขาอาจจะเป็นดวงที่ ลุกขึ้นมาได้นะฮะเขาก็ค่อยๆ ปลดหนี้ไปเรื่อยๆนะครับพอถึงจุดหนึ่งพอหนี้หายปุ๊บเขาเนี้ยทุกอย่างเป็นของเขาแล้วนะฮะตลาดลูกค้า คนนับถือศรัทธา อยู่ในมือเขาหมดละ จากนี้เขาก็จะเด้งขึ้นมาครับ จะมีหนี้เท่าไหร่เขาจะมีเงินมากกว่านั้นก็ได้นะครับนี่เขาเรียกดวงนกฟีนิกซ์นะฮะ เพื่อนๆลองเข้าไปฟังดูได้ มีรายละเอียดต่างๆสัญญาณต่างๆว่าเราเป็นดวงนกฟีนิกซ์หรือสัญญาณต่างๆว่าเรากำลัง โดนเผาตัวเองแล้วกำลังจะก่อร่างสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมมันจะมีสัญญาณบอกต่างๆ ก็ลองฟังในคลิปนี้ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟัง ในแต่ละวันนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ตามสะดวกของท่านเลยนะครับและขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา support ช่องในการเป็น member นะฮะ แล้วก็เป็นสมาชิกนะครับขอบคุณมากนะครับอยู่กันนานๆนะ ดูดวง12ราศีครับชาวราศีเมษครับพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนครับเริ่มที่เมษนะฮะ วันนี้ภารกิจต่างๆครับของคนราศีเมษเนี่ยเป็นวันที่เด่นเรื่องของงานภารกิจสำคัญเจรจาเรื่องต่างๆที่มันอึดอัดใจไม่สบายใจ จะสามารถเคลียร์เป็นเรื่องๆไปได้อุปสรรควันนี้เคลียร์ได้แทบทุกเรื่อง เรามีวิธีทางออกของทุกปัญหาไม่มีตัน ข้อดีคือเงิน ช่วงนี้นะครับ เราพระจันทร์โคจรอยู่ตำแหน่งการเงินนะฮะ เขาว่าข้อดีคือมันจะสามารถเคลียร์ปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเงินทองได้หรือบางคนมี ลุ้นเรื่องเงินหรือรางวัลพิเศษ หรือมีโอกาสได้ซื้อของถูกใจ เขาว่ามีโชคลาภเนี่ยบางทีมันเป็นการได้ซื้อของถูกใจ ก็ได้นะครับของบางอย่างแบบเราอยากได้ แต่จังหวะไม่ได้นะฮะแล้วอยู่ก็ซื้อได้นะฮะมันก็เรียกว่าได้โชคลาภนะฮะในสิ่งที่เราต้องการ เพราะของบางอย่างเนี่ย มีเงินแต่จังหวะไม่ได้มันก็ซื้อไม่ได้เหมือนกันนะฮะ คือตอนช่วงนะครับคือ 2-3 วันเนี่ยถึงนี้ไปนะครับ ก็คือวันนี้นะฮะพรุ่งนี้มะรืนนี้ มันจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวข้องเงินทองนะครับ เงินทองโชคลาภวาสนา แล้วก็การเจรจาสำเร็จ มีเกณฑ์การเดินทางระยะสั้นได้ไปในที่ที่เราอยากไป ได้ไปกับคนที่เราต้องการหรือว่ามีเรื่องสัมพันธ์กับเรื่องของ งานที่สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี วันนี้ใครค้าขายครับดาวพระจันทร์นำหน้าพระจันทร์อยู่ตำแหน่งเงินทองได้ตำแหน่งมหาอุด มันมีโอกาสทำกำไร หรือจะจัดโปรโมชั่นทำแผนกระตุ้นยอดขายอะไรก็ตาม จะประสบผลสำเร็จไปอย่างดีนะครับเจาะดาวมันได้ ดวงดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การจัดการงานเชิงรุกเด่นเผื่อเพื่อนๆมี อะไรนะครับที่คิดอยากทำอยากไปอยากเคลียร์อยากแก้จัดการโอเคนะครับปัญหาต่างๆมันเคลียร์แก้ทำได้ ได้ใช้เงินอย่างคุ้มค่าคุ้มราคา ฉะนั้น 2-3 วันนี้ครับไม่ว่าจะใช้หรือช็อปหรือซื้อหรือขาย ถือว่าเราจะมีข่าวดีเรื่องความรักบ้างคนโสดช่วงนี้ เสน่ห์แรง คุยกับใครช่วงนี้ take care ดูแลหรือว่า เป็นห่วงเอาอกเอาใจใส่นะฮะกับคนที่เราคุยด้วยมันก็จะมีเรื่องดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับหรือมีอะไรที่สัญญาณด้านบวกนะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนและดาวความรักช่วงนี้เด่น มีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันมีความสุขเป็นพิเศษมี เรื่องพึ่งพาอาศัยกันได้มีสิ่งดีๆหรือว่าคุยกันดีๆ เลี่ยงการทะเลาะเนี่ย เป็นวันที่มีความประทับใจ ในการคุย ในการคบหากันนะฮะวันนี้โดยรวมวันที่ดี ถึงมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก็เคลียร์ได้จบนะครับโอเคนะฮะ ต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ระวังเหนื่อยง่ายนะฮะแล้วก็ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว ช่วงนี้ระวังเป็นไข้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้มีดวงเจ็บไม่เจอตัวเล็กๆน้อยๆ ท่านนี้ไว้สวครับมีการปวดหลังข้อบ่าไหล่ แล้วก็กรดไหลย้อน เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสใบหน้าสะอาดสว่างสดใสร่างกายกลิ่นหอมนะครับ รวมถึง ท่านที่ในช่วงนี้นะฮะ มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับวันนี้ก็ดูแลเป็นพิเศษนิดนึงครับ มันจะมีเรื่องที่ทำให้ห่วงกังวลเล็กๆน้อยๆฉะนั้นให้เวลา กับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเยอะหน่อยนะครับต่อมาคนราศี พฤษภครับวันนี้งานต่างๆหรือภารกิจต่างๆครับเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะ เผื่อมีเรื่องอะไรที่ต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้โอเควันนี้จริงๆจะดูยุ่งๆหน่อยนะครับ ดาวพระจันทร์โคจรทับเนี่ยพระจันทร์เป็นเรื่องการเดินทาง เป็นได้ทั้ง เราไปหาใครนะฮะหรือว่ามีคนมาหาเรานะฮะ ฉะนั้นเรื่องการเดินทางการทำภารกิจต่างๆ โดยรวมครับก็ถือว่า มีเรื่องยุ่งๆพยายามรักษาเวลาครับมีอะไรวันนี้ต้องรักษาเวลา จะทำจะไปจะเคลียร์จะแก้ จะจัดการปัญหาต่างๆนานาจริงๆโดยรวมก็ สวยงามเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะเรื่องเวลาเรื่องอะไรก็ตามทีนี้ฮะ มุมดาวเกี่ยวกับการเดินทางระยะสั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับ ฉะนั้นที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องการหมุนเงิน ค่าใช้จ่ายจุกจิกซื้อของถูกใจมี เดินทางไปไหนนะครับทุกอย่างมันเป็นเรื่องของเงินทองนะครับเดี๋ยวถ้าคุยเรื่องเงินทอง ในช่วงนี้มี โอกาสสำเร็จนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะมี การคุยเรื่องเงินทอง รายได้ หรือจำเป็นต้องหาอะไรกำลังหาตังค์นะกำลังจะหมุนเงินหาเงินมันจะมีช่องทางหรือว่าอย่างน้อยมีไอเดียอะไรแปลกใหม่เกี่ยวข้องกับเงินทองแล้วก็โดยรวมก็ประสบผลสำเร็จนะครับ จังหวะดาวเกี่ยวกับเรื่องของ เตือนอย่างนะครับช่วงนี้ความรักนะฮะ คนโสดช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่แฟนแล้ว ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วครับดาวความรัก ในช่วงนี้ ผมก็ห่วงอย่างครับบางทีมันมีดวงแบบห่วงกังวล หรือมีความ คิดครับในช่วงนี้ผมเลยมองว่าช่วงนี้ถ้าเขายุ่งๆหรือเขาไม่ค่อยมีเวลาไม่เป็นไรเพราะว่าจังหวะดาว คู่ครองคนรักของเราคือดาวอังคารช่วงนี้โคจร อยู่ในตำแหน่งที่แบบกำลังยุ่งๆวุ่นวายนะครับในภารกิจของเขาฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเจอบ้างไม่เจอบ้างไม่เป็นไร แต่ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะครับ เติมพลังใจให้ดูแล take care เป็นพิเศษจะดีมากๆนะครับมันเป็นความประทับใจ ต่อมาครับเรื่องของ เรียกว่า สุขภาพ ร่างกายช่วงนี้ระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอนะฮะท่านในวัยซอครับกรดไหลย้อนนะครับ แล้วการปวดหลังข้อบ่าไหล่ ไม่ค่อยสบายสบายตัว save ร่างกายนะครับ ผมวกมาเรื่องเงินนิดนะครับในช่วงนี้ มีดาว3ดวงโคจรตำแหน่งเงินทอง จริงๆพอจะหมุนหรือพอจะคาดหวังเรื่องเงินได้อยู่นะฮะ อะไรที่เกี่ยวกับเงินอะไรที่เกี่ยวทรัพย์สินโอเคมีลุ้นนะครับฉันพอจะ ลุ้นเรื่องเงินทองทรัพย์สินต่างๆนานาได้นะครับ ต่อมาเรื่องของ อันนี้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมนะครับ ว่าไปนะฮะช่วงนี้ถ้าจะให้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับ ช่วยในสิ่งที่เขาพอทำได้ตามวัยเขานะครับ ช่วงนี้พยายามให้ ภารกิจเขาหรือว่าพยายามให้ ไอเดียบางอย่างหรือว่าให้อิสระนะครับบางอย่างเขานิดหนึ่งผมดูว่า วุฒิภาวะเขาเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อาจจะให้ไอเดียให้ปัญญาหรือคำแนะนำบางอย่างแล้วก็ให้เขาเติบโตด้วยตัวเอง เริ่มปล่อยบางอย่างได้แล้วนะฮะ เรื่องของต่อมา เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าเข้มๆ หรือแนวจัดเต็มได้นะครับ ต่อมาครับ ชาวเมถุน เรื่องของงานนะครับมาบางคนไม่ได้ทำงานนะครับ ก็ให้รู้ว่าจะทำไม่ทำอะไรก็ตามแหละ ช่วงนี้ผลงานในภารกิจที่ทำนะครับเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าน่าพอใจ สิ่งใดที่หวังตั้งใจมีความคืบหน้า การเจรจาติดต่อต่อรองนะฮะ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำเรื่องสำคัญอะไรก็ตามถือว่าประสบผลสำเร็จไปอย่างดี จังหวะดาวเกี่ยวกับการ เดินทางระยะสั้นเด่นนะครับเผื่อเพื่อนๆจะไปไหนทำอะไรกันที่ไหนกับใคร หรือมีภารกิจอะไรสำคัญนะครับโดยรวมถือว่าวันนี้ผลลัพธ์ผลงาน และการไปไหนก็ใครก็ถือว่ามีความสุขหรือว่าความสำเร็จเป็นพิเศษนะครับ บางทีไม่มีอะไรฮะก็ไปซื้อข้าว หน้าปากซอยนะหรือบางที มีนัดเพื่อนนะฮะไปร้านกาแฟคือมันจะมี happy ดีนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงคือช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะ ค่าใช้จ่ายกินอยู่หลับนอนทั่วไปไม่เป็นไร แต่วันนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายอื่น นอกเหนือเข้ามาเล็กๆน้อยๆบางอย่างมันเสียมันพังนะครับหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะครับช่วงนี้มันก็เริ่มสูงขึ้นมาเฉยเลย ก็ยังพอหมุนได้นะครับ เราจะได้รู้ว่าอะไรที่มันพอจะเบรกห้ามได้ ต่อมาครับ มูลดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ดูดีฮะ คุยกับใครคนรู้สึกดีนะชอบคุยแล้ว มันสามารถสาน ความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วยเด็ดครับ มีเรื่องอะไรที่แบบ ช่วยเหลือดูแล แก้ปัญหา หรือทำอะไรด้วยกันได้นะครับคือมันมี มุมดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเกื้อกูลเป็นกัลยาณมิตรนะฮะพอพึ่งพาไว้วานให้ช่วยได้นะฮะดาวหลายดวงช่วงนี้โคจรทับ เราจะมีไอเดียใหม่ๆเยอะนะ เราจะมี อารมณ์แบบเครียดรำคาญนะฮะใครที่มายุ่งวุ่นวายหรือว่ามาจ้อแจ๊ะมา เซ้าซี้นะฮะเราจะรำคาญไปพิเศษนะฮะช่วงนี้พยายามสะกดอารมณ์ดีๆคำพูดวาจาจะแรงด้วยนะครับ ข้อดีช่วงนี้คำพูดวาจามันเด่นคือสามารถพูดอะไรแล้วคนเชื่อถือเชื่อฟัง ไว้วานให้ใครช่วยเหลือได้ไปต่อรองอะไรก็ตามบางทีได้ อย่างที่เราต้องการนะฮะ ความรักเด่น ทั้งโสดและไม่โสดพวกนี้ดวงมาเสริมกัน มีอะไรปรึกษาหรือช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาระหว่างกันได้ มีอะไรที่พอจะพึ่งพาอาศัยได้ก็โอเคนะฮะคุยได้ มีอะไรที่พอจะ วานให้ช่วยบางอย่างโอเคครับ ช่วงนี้พยายามมีอะไรคุยกันนะผมดูว่าดวงมันเสริมกันอยู่นะฮะ ต่อมาครับเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสใบหน้าวันนี้แต่งหน้าเข้มๆ หรือแนวจัดเต็มได้นะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ระวังเรื่องของ ผมจะเรียกว่าป่วยไม่สบายเล็กๆนะฮะแต่ช่วงนี้ ที่ลูกหลานสัตว์เลี้ยงอยู่ใกล้ชิดแล้วเราจะ สอนสั่งได้มีเรื่องอะไรที่ทำให้เราสบายใจหรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้เรามีความสุขใจเป็นพิเศษนะฮะฉะนั้นลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดดีนะครับ มูลดาวอย่างนี้ฮะที่อันนี้ต้องเตือน คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังปวดหัวเจ็บคอร้อนในที่ยอยสวครับกรดไหลย้อนแล้วก็ปวดหลังคอบ่าไหล่ เซฟร่างกายครับจบครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะ ไม่ได้ฟังอะไรได้ก็ตามขอให้มีความสุขครับสิ่งดีๆเกิดกับทุกท่านและครอบครัวนะฮะเป็นกำลังใจให้ ทุกๆวันครับสวัสดีครับ